ในช่วงเดือนพฤศจิกายนปี 2025 นะครับ เกิดเรื่องไม่คาดฝันขึ้นในวงการคริปโต อยู่ดีๆ เหรียญที่หลายคนแทบจะลืมชื่อไปแล้วอย่าง Zcash ก็กลับมาระเบิดฟอร์มอย่างน่าทึ่ง อะไรกันที่ทำให้เหรียญที่ถูกมองว่าเป็นเหมือนของเก่าเก็บ กลับมาพังงาดขึ้นสู่แถวหน้าได้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันครับ ดูข้อมูลนี่สิครับ ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าช่วงกลางเดือนพฤศจิกา Zcash จะกลายเป็นเหรียญที่มีคนแห่ไปค้นหาบน Coinbase มากที่สุด คือปาเข้าไปตั้ง 52,000 ครั้ง แซงหน้ารุ่นใหญ่อย่าง XRP หรือแม้กระทั่ง Bitcoin ไปเลย นี่แหละครับ คือสัญญาณแรกที่บอกเราว่า เฮ้ย ความสนใจจากรายย่อยกำลังพุ่งไปที่ Zcash แบบเต็มๆ
แล้วความสนใจที่ว่าเนี่ยมันก็สะท้อนออกมาที่ราคาแบบเต็มๆเลยครับ ราคาของ ZEC มันพุ่งทะยานไปกว่าบวก 1,000%ใช่ครับ 1,000%จากจุดต่ำสุดในช่วงก่อนหน้า คือมันดันให้มูลค่าตลาดกลับไปแตะหมื่นล้านดอลลาร์ได้แป๊บหนึ่งเลยนะ เป็นการขึ้นที่แบบโอ้โห ทั้งแรง ทั้งเร็ว จนน่าตกใจจริง ๆ
คำถามสำคัญเลยก็คือ แล้วเหรียญที่คนมองกันว่าเป็นของเก่า เป็นมรดกจากยุคก่อนไปแล้วเนี่ย มันทำแบบนี้ได้ยังไง นี่แหละครับ คือปริศนาที่เราจะมาไขคำตอบกันในวันนี้ โอเคครับ เพื่อที่จะเข้าใจว่ามันกลับมาได้ยังไงเนี่ย เราต้องย้อนกลับไปดูกันก่อนว่าอะไรที่ทำให้ Zcash กลายเป็นเหรียญที่ถูกลืมไปซะได้ คือเรื่องมันเริ่มจากปี 2016 Zcash เนี่ยเปิดตัวมาอย่างเท่เลยนะ ด้วย Technology ความเป็นส่วนตัวที่แบบล้ำมากในยุคนั้น แต่พอเข้าสู่ช่วงปี 2018 ถึง 2020 ก็เริ่มเจอปัญหาครับ แรงกดดันจากหน่วยงานกำกับดูแลทั่วโลกทำให้ Exchange หลายที่ต้องถอดเหรียญออกไป กลายเป็นว่าหลังจากนั้น Monero ก็ขึ้นมาเป็นตัวเลือกหลักแทนสำหรับคนที่อยากได้ความเป็นส่วนตัว จนกระทั่งถึงต้นปี 2024 Zcash ก็อยู่ในสถานะที่แบบเป็นเหรียญเก่ายุคบุกเบิกที่หมดความนิยมไปแล้วนั่นแหละครับสำหรับใครที่ไม่คุ้นนะครับ Zcash หรือ ZEC เนี่ย มันเป็นคริปโตที่สร้างขึ้นมาโดยมีพื้นฐานคล้ายๆ Bitcoin เลย แต่ว่ามันมีฟีเจอร์เด็ดเพิ่มเข้ามา นั่นก็คือความเป็นส่วนตัวแบบเลือกได้ ซึ่งมันทำงานผ่าน Technology ที่ชื่อว่า ZeroKnowledgeProofs ถ้าจะให้อธิบายง่ายๆเลยนะ มันก็คือวิธีพิสูจน์ว่าธุรกรรมเราถูกต้อง โดยที่ไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลอะไรเลย ไม่ต้องบอกว่าใครส่งหาใคร ส่งเท่าไหร่ และนี่คือจุดที่พีคมากครับ Zcash เนี่ยมันมีธุรกรรม 2 โหมดในเหรียญเดียว โหมดแรกคือ transparent หรือแบบโปร่งใส อันนี้ก็เหมือน Bitcoin เป๊ะๆเลยครับ คือใครก็เข้าไปดูได้ว่าใครส่งให้ใครจำนวนเท่าไหร่ แต่อีกโหมดหนึ่งคือ shielded หรือแบบป้องกัน อันนี้แหละครับที่ใช้ Technology zkSNARKs มาซ่อนข้อมูลทั้งหมดทำให้เป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ซึ่งไอความสามารถ 2 โหมดในเหรียญเดียวนี่แหละ คือกุญแจสำคัญที่ทำให้มันกลับมาได้อย่างทุกวันนี้